พอเราอายุมากขึ้นความเสื่อมต่างๆก็ตามมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพตัวรันเองเนี่ยจะเป็นปัญหาในเรื่องของการปวดข้อค่ะทำให้บางครั้งบางวันเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ แฟนเห็นว่าเราเนี่ยเป็นหนักก็เลยพยายามหาตัวช่วยค่ะจะมาเจอตัวนี้ Auswelllife Astaxanthin Complex นะคะ ตัวนี้เขานำเข้ามาจากประเทศอเมริกาเลยค่ะ เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ
จะประกอบไปด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง เข้มข้น 60 มิลลิกรัม มีสารต้านอนุมูลอิสระได้แรงกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่า และสารสกัดจากเมล็ดองุ่นถึง 17 เท่า เป็นตัวแม่แห่งสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีโคเอนไซม์ Q10 เข้มข้น 30 มิลลิกรัม สารสกัดจากน้ำมันงาดำสกัดเย็นเข้มข้น 110 มิลลิกรัม ป้องกันโรคไขข้อ ข้อเสื่อม ข้อบวม ลดอาการอักเสบและอาการปวดของข้อต่อตามร่างกายต่างๆ
เขาเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดริ้วรอยแล้วก็ชะลอวัยค่ะ ต้องการชะลอความเสื่อมของร่างกาย แล้วก็ป้องกันโรคเสื่อมต่างๆวันละ 1-2 เม็ดค่ะ สามารถทานได้ต่อเนื่องยาวๆ และเขายังมีมาตรฐานการผลิตเป็น GMP Quality นะคะ ปราศจากกลูเตน ผ่านการรับรองจากอย.หลังจากที่รันทานไปประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าอาการที่เราปวดตามข้อเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยค่ะทำงานแล้วก็ทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ไม่มีการปวดเมื่อยอีกแล้วค่ะ ริ้วรอยต่างๆก็ลดลงค่ะ แล้วก็สุขภาพภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ลองให้แอสต้าแซนทิน Complex ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยเหมือนรันดูค่ะ